อันนี้หน้าปากซอยพหลโยธิน 49/1
จะเลี้ยวเข้าซอยได้ไหมเนี่ย
กำลังจะเลี้ยวเข้าซอย เฮ้ยมันจะได้ปะวะเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
ปิดแอร์ยัง เอ้ยพ่อ หาเรื่องปะเนี่ย น้ำเข้ารถ
เข้าปะ
เข้านิดนึง ระวังระวัง มีแต่รถกระบะเข้าวะเนี่ย สูงมากเลยอะ ประมาณ30 เซนแล้ว
เริ่มเยอะกว่าเมื่อวาน
อืม หาเรื่อง ต้องออกวิภาวดีอย่างเดียว อันนี้เริ่มน้อยแล้ว อันนี้ตรงนี้ยังไม่มีเลยเมื่อวานเต็มแล้วอะ โอ้ยนี่เขาพายเรือแล้วอะ เรือมา บ้านเราคงท่วมแล้วแหละ แต่ยังไม่เยอะนะ